สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมารู้จักประวัติและความเป็นมาของผ้าไหมบ้านเชียง ผ้าไหมบ้านเชียงมีต้นกำเนิดมาจากการประยุกต์ลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผาของแหล่งอารยธรรมบ้านเชียง ซึ่งเป็นมรดกโลกในจังหวัดอุดรธานี มาเป็นลายบนผ้าไหมโดยมีลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องปั้นดินเผา เช่น ลายก้นหอยและลายอื่นๆ จากวัฒนธรรมโบราณทำให้ผ้าไหมบ้านเชียงมีเอกลักษณ์ที่สวยงามและสะท้อนถึงภูมิปัญญา วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต การผลิตผ้าไหม ขั้นตอนที่หนึ่งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปลูกหม่อนเริ่มจากการปลูกต้นหม่อนซึ่งเป็นอาหารหลักของหนอนไหมต้องดูแลให้ต้นหม่อนเจริญเติบโตดีเพื่อให้ได้ใบหม่อนที่ดีและมีคุณภาพ ขั้นตอนที่สองเลี้ยงดูหนอนไหมด้วยการป้อนใบหม่อนให้กินอย่างสม่ำเสมอหนอนไหมจะกินใบหม่อนตลอดเวลาและลอกคราบหลายครั้งจนกว่าจะพร้อมเข้าดักแด้ ขั้นตอนที่สามสาวไหมเป็นการดึงเส้นใยออกจากรังไหมโดยใช้รังไหมหลายๆลังมารวมกันเพื่อสาวเป็นเส้นไหมที่ยาวและแข็งขึ้นเส้นไหมที่สาวได้จะถูกพันเป็นใจหรือเป็นเข็ด ขั้นตอนที่สี่การเตรียมเส้นไหมเพื่อทอฟอกหรือย้อมสีตามที่ต้องการโดยอาจใช้สีจากธรรมชาติเช่นเปลือกไม้ใบไม้ดอกไม้หรือใช้สีย้อมเคมีการกรอเส้นไหมนำเส้นไหมที่ย้อมสีและแห้งแล้วมากอาเข้ากับหลอด ขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายการทอผ้าไหมขึ้นกี่นำเส้นไหมยืนมาขึงกับกี่ทอผ้าใช้ก้อสวยสอดเส้นไหมพุ่งขัดกับเส้นไหมยืนตามแบบที่กำหนดกระทบฟืนใช้ฟืนหรือหวีของกี่ทอผ้ากระทบเส้นไหมให้ชิดติดกันแน่นเพื่อให้ได้ผ้าไหมที่หนาและแข็งแรงเก็บม้วนผ้าเมื่อทอได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วจะทำการม้วนผ้าเก็บเข้าแกนม้วน การปรับปรุงผ้าไหมของกลุ่มดิฉันจะปรับปรุงเนื้อผ้าของผ้าไหมที่มีความหยาบให้มีความนุ่มต่อผิวและทำแพ็กเกจบรรจุผ้าไหมให้มีความโดดเด่น เช่นการออกแบบลวดลายบนกล่องแพ็กเกจให้มีลวดลายที่สวยงามเพื่อดึงดูดสายตาลูกค้า